กันแล้วนะลูกเขาไม่ได้เล่นโคลนเล่นน้ำกันแล้วนะคะ แต่เจหลินยังเป็นคุณแม่หัวโบราณนะคะแม่ซี
เลยไป เออ เอาใครจะพังวันนี้เอา
สนุก สนุกสนุกค่ะ
กดแม่
แต่ว่าแม่หลินก็แบบว่า ดูค่ะ จนมุมแล้วนะคะ
เอา
จนมุมจนมุม ข้ามมาเร็ว
หนีไป
ได้แค่นั้น
สวัสดีครับ <laughs> ที่ ทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับเริ่มเล่นวัน เป็น ครั้งที่สองนะครับ <laughs> กับเพื่อนม้านะครับกล้ากลัวนะครับ ก็ปล่อยให้เล่นเดียวนะครับ กล้าไหม <laughs> กล้าไหมสาวน้อย จะขี่ม้าหรือจะให้ม้าขี่ กล้าไม่กล้าขวัญ ไม่ค่อยกล้านะครับแม่ มันไม่ชอบทำลายข้าวของมาลูก ฮะ มีขาหลัง เดี๋ยวนี้มีขาหลัง <laughs> เพิ่งเห็นน้องขวัญนะครับมีขาหลังนะครับวันนี้ ขึ้นแล้วนะครับ เอาถอย ฮีฮี เฮ้ยแม่ก็จะช่วยนะครับ ฮี แม่ขวัญ จะแบ่งให้แม่เล่นมาลูก เห็นเอ้ยของเล่นลูก คอย ของเอาไปเล่นเล่น น้องขวัญไม่กล้านะครับแม่ ต้องพ่อขวัญเข้าไปเล่นด้วยนะครับถึงน้องจะเล่นนะครับ เอา มันเป็นเด็กเรียบร้อยอย่างนี้ลูกไม่รู้จะเล่นของเล่นเหรอลูก <laughs> ขวัญ อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับแม่ เราให้เล่นนะครับ ไปแล้ว แม่บอกว่าอย่าเล่น <laughs> เจ้าขวัญก็เชื่อแม่เหลือเกินนะครับ โอ้ยลินเอ้ยปล่อยให้ลูกเล่นบ้างลูกลินเอ้ยแฮ่ ลิน จะเล่นเองนะครับแม่ มีการบอกลูกไม่ให้เล่นอีกนะครับ พาลูกหนีอีกแล้ว <laughs> โอ้ยขวัญไอ้ขวัญจะได้เล่นของกับเขาหรือเปล่าฮะ นี่ก็เล่นโคลนเล่นอะไรหลายรอบแล้วนะครับ ต้องเข้าไปเล่นเป็นเพื่อนนะครับ <laughs> น้องไม่กล้าเล่นนะครับ ทางนี้ก็จะหลอกลูกออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ให้ น้องเจ้าขวัญได้เล่นนะครับ <laughs> ขวัญนี่ขวัญไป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  ไปไปพาไปเล่นแล้วแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ยเล่นตรงนี้ถนัดนะครับ มานี่มานี่มานี่ มานี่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 เออ นี่แล้ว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  มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้วเออ ตุ๊กตาอยู่นู่นตุ๊กตาอยู่นู่น <laughs> โอ้ไม่สนใจเลยนะครับ ไปเล่นม้าลูกนู่น เล่นแต่กับไก่บ่ ฮะ เล่นแต่กับไก่บ่ ขวาน เล่นน้ำเล่นโคลนถนัดนะครับแม่ของเล่นไม่เล่นนะครับ มาเร็วมาเร็วขวัญนี่นี่ ขวัญ นี่เล่นนี่ มามามาลูกมา เอา เอาออกมาแล้ว ช้างน้อยอะไรไม่รู้จักเล่นของนะครับแม่ ของเล่นลูกของเล่นเออเล่นน้อย เล่น ท่านนี้บอกลูกอีกนะครับ ได้แล้วได้แล้ว คอย จะห้ามนะครับจะห้ามไม่ให้น้องขวัญเล่นนะครับอี น้องขวัญเล่น <laughs> มีอย่างนี้ก็มีนะครับแม่ มีการห้ามไม่ให้ลูกเล่นนะครับ เก็บออกไปไว้เลยนะครับ อ่ะจับลูกไว้แล้วนะ <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับ บอกห้ามเล่นห้ามเล่น ลูกก็เชื่อเหลือเกินนะครับ สำหรับ นี้ต้อง ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขวัญเอาอีกไหมลูก เดี๋ยวเอาอีก ขวัญขวัญ เอา เรา <laughs> สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย